เจียงซีประทับใจการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจที่กว้างขวาง ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมณฑลเจียงซีทางภาคตะวันออกของจีน ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบด้าน ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและวัฒนธรรมให้ดีขึ้น รวมถึงการฟื้นฟูอุปรากรดั้งเดิมด้วย มณฑลเจียงซีเป็นแหล่งกำเนิดของงิ้วก้านจี้ ซึ่งเป็นศิลปกรรมโบราณ และมีประวัติยาวนานทางวัฒนธรรม งิ้วดังกล่าวเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ และได้รับความนิยมในมณฑลเจียงซี นางเฉินลี่เป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยหนานชาง และเป็นผู้สืบทอดของรูปแบบงิ้วร้อยปีนี้ เพื่อกระตุ้นความสนใจต่องิ้วก้านจี้ เธอได้นำปัจจัยที่สัมผัสได้มาผสมผสานมากยิ่งขึ้น เช่น การให้นักศึกษาสวมเสื้อผ้าและเครื่องประดับ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการแสดงงิ้ว การสอนก็เพิ่มการปฏิบัติที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น และนักศึกษาก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้น นักศึกษาบางคนยังแชร์คลิปวิดีโอของการสอนการแสดง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง